นั่นเลยจ้ะ เอา มีคนเข้ามาเบิ่งเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ วิน่าแหล่มากเลย อากาศบ่ดีบ่ฮึ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เกิดนี่ยังขึ้นพี่น้อง อยู่ใน เพจอีสานนครศิลป์ หมอลำนี่สิเป็นทั้งสี่เหรอพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำกับสีหยุมกันรุนแรง กูมักมึงบ่มัก ศิลปินกู อืม บ้า ศิลปินกู ต้องหนึ่งสองสามสี่อืม คนนี้นิสัยดี ย้อนไปหาหลังเวทีกินเหล้าน้ำกู อันนี้คือคนดีมีคุณภาพ มันมี เอฟ ซี แบบนี้ แต่สำหรับฉันพักก่อน ฉันขาดทุน ข่อยขาดทุน มู่เจ้ากับบ่ได้เอาเงินมาถมซอยข่อย ข่อยปรับเปลี่ยนบ่ถือมู่ใจมู่เจ้าแน่ มู่เจ้าก็สิขึ้นวื้อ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  เคยสนใจเรื่องปากท้อง เอฟ ซี ไหมเออเคยเคยเคยสนใจเรื่องปากท้องศิลปินไหม ผมเห็นบอกว่าที่ประกาศรายชื่อออดิชั่นไม่มีตัวเด่นตัวจี๊ด คำว่าตัวเด่นตัวจี๊ดคือยังไงหรอ อีสานนครศิลป์น่ะที่ทำขึ้นมาน่ะก็บอกแล้ว ว่า เราเฟ้นหาคนรุ่นใหม่ อยากได้คนรุ่นใหม่ ถ้าเขาเป็นหมอลำมาเลยอ่ะ ก็ต้องไปซื้อโตเขา เออ ซึ่งเราไม่ได้ เขาไม่ได้อยากเป็นแบบนั้น เรามีจุดขายของเราทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ คือ เป็นอะไรมากไหม อยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้แล้วใช้คำพูดที่แบบ รุนแรงไม่น่ารักมากเออ คอยจนเนี้ยหน่อยไปเม่นตอบฉันเป็นผู้บริหารให้เกียรติให้เกียรติเงินกูบ้างค่ะ ตั้งแต่คนที่ฉันเอาลงแล้วนะบางคนฉันเอาลงอย่างเงี้ย ต่อว่าฉันโน่นนี่นั่น มูเจ้ามักจังสั่นเตะ มักแบบ ไม่พัฒนาตัวเอง แดกเหล้า อะไรอย่างเงี้ยหรอ อันนี้ไม่ได้พูดถึงใคร และที่สำคัญไม่ได้รับมาเพิ่มเพราะอะไรรู้ไหมฟังผม ฟังผมนะอันนี้สำคัญมาก การที่ทำให้บุคลากรหรือศิลปินน่ะรักองค์กรแล้วมีกินมีใช้ไม่อยากไปที่อื่นน่ะ ผมบอกเลยว่าผม หนึ่งผมไม่เน้นคนเยอะ ผมเน้นคนพอดี ให้ศิลปินที่เรามีอยู่เนี่ยได้แสดงความสามารถให้มันเต็มที่แล้วก็เพิ่มเงินให้เขา แลกกับกฎระเบียบ แลกกับกฎระเบียบที่เข้มมากขึ้น เข้าใจไหม มุเจ้าเข้าใจข่อยบอ เข้าใจผมไหมคือเราไม่เน้นรับคนแบบมาเยอะๆๆได้ลองสองคนร้องเพลงหนึ่ง สองคนร้องหนึ่งเพลงอย่างเงี้ย อ้าวศิลปินข่อยก็ได้ร้องหน่อยแท้ ศิลปินข่อยคือว่ามีโชว์ มีปน กระถามหาแจวมีแจวกระถามหาผักมีผักกระถามหาข้าวปุ้น ขอบคุณพี่ยาดองครับ ยังไหนมาสิพ่อดี ให้ข่อยถามมูเจ้าเนี่ย คิดหน่อยสิ เฮ้ยศิลปินเราเยอะเกินไปบางทีสองคนต้องร้องหนึ่งเพลงสามคนต้องร้องเพลงหนึ่ง พอมันหลาย โอ้พี่ยาดองขอบคุณมากครับเพราะมันหลายจริงๆพี่ยาดองพี่น้องเปิด ช็อปขายรองเท้าผู้ใดอยากได้รองเท้าไปใส่ให้โลกให้ลูก ซื้อแล้วเนี่ย เพราะเราได้มาซื้อดาวให้บอส ที่มีอยู่มันไม่มีคุณภาพตรงไหน ฉันถามแน่ เมน ไปทัวร์ไปทีบมาล่ามจามใจ ไม่ได้คิดถึงคนที่เขาอยู่เลยเด้ คิดถึงแต่ความรู้สึกเจ้าของคิดถึงแต่ศิลปินเจ้าของ ฉันจะบอกให้ค่ะบริษัทฉันหรือหมอในองค์กรฉันน่ะ ทำไม หมอหมอฉันไม่ไปที่อื่นอยากรู้ไหมเพราะอะไร ฉันเน้นไม่รับคนเยอะฉันเน้นให้หมอมีรายได้เยอะ อันนี้ก็เหมือนกัน ฉันก็เพิ่มเงินให้ศิลปิน ไม่มีงานยกไม่พอเพิ่มเงินให้ศิลปินอีก อยากให้เขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอยากให้เขาได้แสดงความสามารถ มากขึ้นกว่าเดิมว่าแม่เราออกไปร้องเคิงเพลงคนละเคิงเพลงเราเขามา ยิ่งเขาออกหน้าเวทีเยอะเท่าไหร่เขาก็จะได้แสดงศักยภาพเยอะเท่านั้นและมีโอกาสที่จะได้ติปหน้าเวที เยอะขึ้น เข้าใจไป เข้าใจไปนี่ ได้หนังสือป่ะนี่ ได้หนังสือไหมนี่ ถ้าเจ้ามีลูกมีหลานเอามาฝากคอยได้ลองยุเคิงเพลง กูน้ำเบิงสอดแจงหลานกูได้ลองยุเคิงเพลงได้ออกฉากยุฉากหนึ่ง มุเจ้าสิอยากน้ำเบิงยุติ โย่ เองดาคนว่าเป็นยังศูนย์ว่าเป็นยุสุมือนี่ ต้องเคารพคนอื่นหน่อยอย่าเคารพแต่ความรู้สึกตัวเอง ทำไมต้องแบบนั้นวะทำไมต้องแบบนี้วะเฮ้ยทำไม ไม่ได้คนตัวคำว่าตัวจี๊ดจี๊ดนี่มันเป็นไงวงเราไม่มีตัวจี๊ดจี๊ดเลยสูเสียวจี๊ดซ้ำไหนอีกกูถามสูเนี่ย ที่มีอยู่เห็นว่าจี๊ดมองไหน โย่ ที่มีอยู่มันไม่จี๊ดตรงไหนเหรออยากได้ผู้ใด ท็อปนารากรตีเขาสิมายุติ คุณศูนย์ อยากได้ผู้ใดบอยศิริชัยตี ให้ฉันไปเอิญบอยศิริชัยเมื่อคืนนี้สารนครศิลป์ตี หรือแบบใด ตัวจี๊ดจี๊ดนี่แบบใดลูก โย่ ฉันบอกเลยว่าปีนี้ฉันเน้นให้ศิลปินฉัน ออกหน้าเวทีเยอะที่สุดทุกคนต้องมีโชว์ ทุกคนต้องออกไปแสดงความสามารถเจ้าของ อยากทำไมอีสานนครศรีไม่มีตัวจี๊ดจี๊ดเจมยอดไผ่ไม่จี๊ดมั้งมึงเข่าเราที่บักเจม เป้ารัศมีนี่คือจังไดก่อ แม่แน่อย่างนี้ไม่จี๊ดเหรอ ผู้ใดอีกนนจุ้ยตาอี ไม่จี๊ดตรงไหน ให้ฉันไปเรียกบอยศิริชัยมาไหม บอยศิริชัยแม่นจะกับพันแบบนี้ติ ใครอีก อยากได้จี๊ดจี๊ดน่ะท็อปนารากรยังสี่ติ ผู้ใดอีก แม่ยายบ้าจังสี่ติ เอิญมาขืนอีสานนครศิลป์จังสี่ตีจังเจี๊ยด สูกับสิว่าเบิ้งผู้อื่นแน่ติ โย่ เห็นบ่นี่แม่ข่อยเอื้อยข่อยพี่ยาดองนี่อุดหนุนเล่าในแล้วทรงกระดาวให้ข่อยก็ไปน้องใจเราเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มันมันประสาทอ่ะมันรู้สึกว่าแบบ ถ้าฉันไม่ได้แบบนี้ ถ้าฉันไม่ได้แบบนี้ มึงก็อย่าหวังว่ากูจะอวยมึงกูจะสนับสนุนมึงไม่เป็นไรจ้ะแม่ ไม่เป็นไรจ้ะแม่ บ่มีผู้ใดสามารถเฮ็ดตามใจ คนทั้งโลกได้หรอกมันก็สิมีคนมาคนว่ามักแน่คนว่ามักกับปล่อยเพิ่นไป อืม คนมักกะถาชมผลงาน พุทธศูนย์ บ่มีตัวจิตจิต คุยโทรหาบอยศิริชัยว่าสิมาอยู่อีสานนครศิลป์บ่ ค่าโตพันหา คุยลองถามเบิง ถ้าบอยศิริชัยบ้าจี้ โย่ บ่พี่น้องมันมันเป็นแต่สร้างอีหลีเด้มัน มันมันก็สิเอาแตะมุมเจ้าของแหม เอาแตะมุมเจ้าของ เม้นมาล่ามจามใจเว้าไปทั่วไปที โย่แห่งดาคนว่าเป็นอยู่พี่น้อง เออไปเอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอยู่อีสานนครศรีจังสี่บอกค่าตัวพันห้าบอกเพื่อจังได ศูนย์ โอ้ยข่อยก็ตลกพี่น้องเอ้ย มักผู้นั่นมักผู้นี่แต่กูก็มักผู้นั่นนำ แต่ผู้นั่นบ่ได้ไปต่อผู้นั่นไปวงอื่นเอา เฮ็ดไงบัดนี้ กัดลิ้นตายบัดนี้ กัดลิ้นตาย โย่ โอ้ยอีหนาแหล่เอ้ยอีบอลนุหนาแหล่ หนาคือแม่งัน ทับผีนี่ ศูนย์พี่น้องศูนย์ ยายหนูพาไปกินข้าวหน่อยหิวข้าว แม่ยายหนูพาไปกินข้าวหน่อยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนี่ยังข้าวเช้าไม่ได้กิน ยาดาพะนะ ยาดาเจ้าดาบ่คือแมนอยู่ สั่งว่ะ ฉันดาคนบ่เป็นยาย ฉันดาคนบ่เป็นอีหลีอุ้ยพี่ยาดองขอบคุณมาก จริงๆไปโรงพยาบาลครับพอดีมีนัด เอ่อไปโรงพยาบาลก็จะไปฟิตเนสพี่น้อง แมนเป็นอย่างคือบ่เข้ารบเข้ารบการตัดสินใจของผู้บริหารแน่เพิ่นก็มีไอเดียของเพิ่น เพิ่นก็อยากให้ศิลปินเพิ่นมีรายได้มากขึ้นให้โชว์ศักยภาพออกหน้าเวทีมากขึ้นไม่ได้มาสิเก่งร้องเก่งล่ำจักเทียบ่ บักจุ้ยอยู่มาสามปีปีที่สี่ล่ำได้อยู่ก่อนเดียวกูศูนย์ ล่ำก่อนอุ่นน่ะทั้งไหลทั้งเอ้ย แหงออกฉากหลายแหงได้ล่ำหลายจังสี่เออ ได้เงินหน้าเวทีมีโอกาสได้เงินหน้าเวทีหลายขึ้นความเป็นอยู่ดีขึ้นก็บ่อยากไปอยู่วงใดแล้วก็อยากอยู่นี่แบบนี้แหมความคิดข่อยแบบนี้แหมเอื้อย เจ้าเข้าใจบ่ความคิดข่อยแบบนี้ เข้าใจบอไม่เน้นรับคนเยอะแต่เน้นให้คนที่อยู่เนี่ยมีรายได้เยอะแหมครับเข้าใจผมไหมครับเข้าใจหน่อยนะ เข้าใจบอสโนดแน่พี่น้อง หน้าสดที่รีบริท่าอย่างเลยมือนี่หน้าสดมากชมพูนะจ๊ะ ไม่ได้แหล่นะจ๊ะแต่มันก็จะออกค้ำๆนิดนึง เพราะอากาศมันหนาว แมนบอข่อยถามเนี่ย ร่มเขาท้องข่อยเมื่อแล้วตอนนี้ ท้องกูใครนี่ว่าแมนว่ากูอ้วนอยู่ยังได้สู ร่มเขาท้องข่อยพี่น้อง ข่อยศูนย์ เคารพกันหน่อยเขาก็มีไอเดียของเขา เพราะนั้นแหละว่ามาอีสานนครศรีมาแบบนั้นมาแบบนี้ก็เพราะไอเดียผู้บริหารไหมเออฉะนั้นมันก็ต้องปรับเปลี่ยน มันก็ต้องรักษาคนในองค์กร เออเราก็ต้องรักษาคนในองค์กรปากท้องคนในองค์กรสำคัญที่สุด ผมก็ต้องรักษาถูกต้องไหมเข้าใจไหม เออ ข่อยก็ต้องรักษาคนในองค์กรข่อยก็ต้องคิดถึงคนในองค์กรข่อยก่อนว่าเออ สามปีเราเด้อ เข้าสู่มาน้ำกันเออมันก็ถึงเวลาที่พี่ต้องให้เธอได้แสดงศักยภาพมีอย่างที่มากขึ้นแล้วล่ะ เออ ข่อยก็เลยบ่ได้รับคนหลาย เข้าใจข่อยบ่ เข้าใจบ่ เข้าใจไปบัดนี้ เนาะ ผู้ใดอยู่วงเจ้าข่อยมักเมิดบ่โนด ใช่เราก็ต้องให้โอกาสคนอื่นด้วยทุกคน เขาก็ต้องให้โอกาสคนอื่นได้แสดงศักยภาพได้แบบโน่นนี่นั่นนั่น อืมอันนี้คือความคิดของผู้บริหารจริงๆ อันนี้ก็คือ ความอันนี้อยู่โรงพยาบาลในวันไม่เหตุงาน นัดไว้อันนี้ก็คือความคิดของผู้ผู้บริหารจริงๆครับว่าเฮ้ยเราไม่เน้นรับคนเยอะเนาะเราเน้นให้ เราเน้นให้ เราเน้นให้ ให้ศิลปินเราเนี่ยมีงานเยอะ มีงานเยอะได้ออกหน้าเวทีได้มาไล่หลายขึ้น เออ เขาเสียจังเราก็ต้องอันนี้ไหม ไม่เป็นไร เออนี่แหละมันก็ต้องให้เกียรติกันด้วยให้เกียรติคนที่อยู่ด้วย คนที่อยู่นี่ศักยศักยภาพคับแก้วเลย คนที่อยู่นี่ศักยภาพคับแก้วเลย เพราะนะบ่แม่นมาอันนี้เดี๋ยวข่อยบอกให้เลยเด้อผู้ใดเขาก็อยากได้เด้อ
สวัสดีค่ะรับอะไรไหมคะ
สวัสดีครับมีอยู่แล้ว
มีแล้วเหรอ
อาจจะเลี้ยงข้าวพวกเธอ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้จะเลี้ยงข้าวนี่เลี้ยงข้าวพวกพนักงาน
อ๋อตกใจหมดเลย
อาเลี้ยงข้าวไปกินข้าว เอาไอ้ อเมริกาโน่เย็น ปิดประตูให้หน่อย นอทุกคน ฉะนั้นอ่ะอันนี้คือความคิดของความคิดของผู้บริหารความคิดของผมกับเฮียหน่อย กับยายหัน เออ ความคิดผมกับเฮียหน่อยกับยายหันพี่น้อง ความคิดของผมกับเฮียหน่อยกับเฮียว่าเฮ้ยเฮียปีนี้เราไม่เน้นรับคนเยอะเนาะเอามาเอามากองกันเอามากองกัน เราบ่เห็นเมนยายนุ หาแหล่แต่คำคำนิดนึงแบบใดนี่แบบนี้ล่ะ หน้าใสจ้ะฉันหน้าใสจ้ะ โรงพยาบาลนะครับตอนนี้อยู่ที่ลาวใช่ไหมนี่ สวยไหมล่ะ
นี่นะคะ
อยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่
บอกว่า
ที่โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม นะทุกคน
ฝั่งเราใช่ไหม
เออนั่นล่ะ
ด้วยกัน
มาตรวจคาเฟ่ทุกวันเลยใช่ครับต้องมาคาเฟ่ครับ ตอนนี้อยู่คาเฟ่นะครับทุกคนไปโปรโมทให้ก่อน ไปไลฟ์ให้ก่อน อันนี้คาเฟ่นะครับอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะ อันนี้ก็จะเป็นบาริต้าสาว กับบาริต้าทำไมหน้ามันแหล่จัง มีเค้กเยอะไหม
เค้กเหลือสี่ชิ้นสุดท้ายค่ะเหมาไหมคะ
เหลือสี่ชิ้นสุดสี่ชิ้นสุดท้ายนะครับใครอยากเหมาเค้กเลี้ยงบอสโนต ให้ดาวมาเลยนะครับผม ฟินแลนด์คาเฟ่ได้มันนี่ไปฟินแลนด์คาเฟ่นะนี่ ซูมก่อน ซูมไม่ได้นั่นแหละต้องให้เกียรติกันบ้างเนาะต้องให้เกียรติต้องให้เกียรติบอสโนตให้เกียรติให้เกียรติวงบ้างว่าแม่นว่าในบ่ถือใจกับเจ้าของกับสิโพดด่าโพดว่าเม่นด่าเม่นว่า เออมันน้องแมนพี่น้องต้องให้เกียรติ พวกเจ้ามักอีสานนครศรีหย่อนอย่างกระย่อนไอเดียผู้บริหาร ถูกต้องไหมฉะนั้นเราก็ต้องรอดูรอสนับสนุนรอชมก่อนปีนี้ล่ำเลือง ปีนี้ล่ำเลือง บอสน้อยป้อยแซบ นะครับผม เนาะ ล่ำเลืองยังนี่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้ ผมมาคิดถึงศิลปินขนาดไหนก็คิดเบื้องว่า เงินทุนเท่ากับบ่ได้หนาได้หยังดอกกำไรกับบ่มีดอกแต่เขาก็อยากให้แดนเซอร์น่ะเออตอนกลางวันมันร้อนมากเขาซ้อมตอนกลางคืนเหนื่อยๆก็อยากให้เขานอนสบายคอยก็เฮ็ดห้องติดแอร์ให้ คอยน่ะคิดนะน้ำศิลปินน้ำทีมงานคอยบ่ได้เป็นห่วงหรอกฉันคิดถึงศิลปินคิดถึงทีมฉันคิดถึงปากท้องความเป็นอยู่ อันดับแรกเลยโอ้ยบอสนุส่งดาวหนึ่งดวงสมมติตายเนาะอีเถาเว้ย อันดับแรกเลยคือผมมาคิดถึงทีมงานผมก่อนผมไม่ได้คิดถึงเลยว่าจะมีกำไรยังไม่มีแต่ผมคิดถึงทีมงานผมก่อนว่าเราจะยกระดับคุณภาพชีวิตเขายังไง เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวบอสไปก่อนเพราะบอสมีคุยงานบอสมีคุยงานอยู่พี่น้องครับ